สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เดินทางต่อศรีสะเกษครับ มื้อแลงพ้อกันบ้านบอน ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อยครับ จังหวัดศรีสะเกษ
สิให้แกเอง
สองร้อยโลครับ จาก
เอาเสือกมาผูกข้อด้วยซะ
อำเภอประทาย บ้านหนองเดินครับ
นั่งรถเบียดแล้วทุกคนไปฟัง
โอ้โห ฉันนึกว่าท่านละ เอาที่วัด
ตอนนี้อยู่ ปั๊มก่อนถึงประทายครับ ไปก่อนถึงพุทไธสง เลยบ้านใหม่ชัยพจน์มาครับ แล้วก็ไปเข้า เส้นพุทไธสง เส้นชุมพลบุรีครับ แล้วก็ไป อำเภอ ท่าตูม รัตนบุรี โพธิ์ศรีสุวรรณ ศรีสะเกษครับ
เขาบอกเพิ่งรู้เรื่องหรอกเพราะว่าเรียนจบแล้ว อันนี้ไปคือไปเอา time ไปเอา timing ไปเอาเวลาก็คือว่าไปทำกิจวัตร
พัก
ให้มันสอบเทียบยังได้เลยนะ
เติมพลังก่อนครับ เดินทางต่อ
ไปเอาสังคมเฉย
อากาศก็ เย็นๆหน่อยจักหน่อยครับฝนตก ไปถึง บ้านน่าจะเช้าพอดีครับ ตอนนี้เวลา ตีสามกว่าๆครับ เกือบตีสี่แล้ว
เกี๊ยว ยาละ
อันนี้
นิ่งนิ่งจิ๊บ
เกี่ยวเลย
เต้น
พี่เก่งเงินอยู่ข้างล่าง
เออเต้น เต้นได้เงินเยอะเลยนะ
มือแรงครับ อย่าลืมมาพอกันครับ
แกกล้า
บ้านบอน ตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
อังกฤษก็ได้จีนก็ได้ แล้วกล่องเต้นก็
กลุ่มเพื่อนพี่น้องนี่ พอไปโฮเกียวเนี่ยเราไม่ได้บังคับอะไรเราบอกว่า
เออวัดอยู่
อะไรนะ แค่ถาม มันเป็นอะไร นักร้องมัน
เขามีอะไรขาย
เป็นนักร้องเมืองไทยกับหญิง
แล้วไปโฮเกียวไปลองเลย เลยไป เดียวไม่บอกเดียวบอกที่ไหน ทางบ้านที่
ผ่าตัด
ก็อยู่ที่ที่ว่า
จะผ่าตัดแล้วนะคะคุณหมอจะผ่าตัดแล้วนะ โอ้โหผ่าแล้วเดี๋ยวคนเลย โอ้ โอ้ เย็บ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 ก่อนเย็บเย็บเย็บ ครับ มาผ่าผ่าผ่า เย็บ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 ก่อนเย็บ
เป็นอย่างกันจ้า
อีกประมาณเกือบสองร้อยโลครับ
เป็นอย่างกันจ้า
เอาผ่าผ่าผ่า
ลง
ถึงบ้าน
ไม่รู้ครับ
เลือดออก
ตั้งวงตั้งวงพี่
กลับบ้าน
เอามาผ่าพี่อุ๋งอิงผ่าพี่อุ๋งอิงเอาผ่าตัดผ่าตัด
ตอนนี้จ้าซิมเบิ้ง
สะ
ผ่าแล้ว
สะแล้วค่ะ
ตรวจ
สะแล้วค่ะคุณหมอ
ผ่าท้องแล้ว ผ่าท้องกันด้วย
โอ้คุณหมอมีมีอุณหภูมิตั้งเก้าสิบแปดเลยเหรอคะ
เจ้าออกข้างไหน
ผ่าตัดเลยแล้วก็เจ็บ
เฮ้ยอยู่เราไปด้วยกันนะ
มันเจ็ดครับต้องดูดาว
ที่อยากปวด
กล้าไปกล้าไปแต่รูป
ขึ้นมารับต่อแล้ว
บอกว่าอร่อย
เราเราดูกับแก้ว เข้าไปก่อน ประมาณนี้แหละไปก็ของ ไป
แต่ที่บอลที่เราเนี่ย ที่บอลที่เราเนี่ย อย่างเลย
ยาวไหม
ใส่ในใส่กระเป๋าด้วย นะคะ
เด็กบอกว่า ที่หาว่า
ใครใครเนี่ยก็ปีซื้อหาที่หนึ่งหน่อย
เป็นอย่างนั้นเหรอ
คิวเดือนมีนาก็เต็มเดือนครับ บ่มีมื้อว่างครับ
มาแล้ว ทีเดียว เท่าไหร่
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ไม่ได้กลับบ้าน
จองคิวครับผม
ฝากพี่น้องติดตามหน่อยด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ยาวแล้วไง
ไปไหนไปไหน
ทางเพจก็เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
นี่สั่งแล้วน่ะ
แล้วจะซวยแล้วก็ยอม
โอ้เดี๋ยวเขาจำไม่ได้เนาะ
ปีนี้ เหลืออยู่กันบ่
มื้อละสองสามคลิปครับ
กินแล้วเนี่ย
บ่ค่อยได้ถ่ายหลาย
วัน
แล้วแต่จังหวะ
น้ำมัน เดียวพอพอแล้วหมดแล้ว
พันยาพันตา
หมดแล้ว
ก็น้ำมันหมดตัวเองแล้วเอานา
เอาพวกน้ำให้กิน หาไม่เห็นเตี๋ย
เอาหมูสับ
น้ำประมาณหาหกขวดอยู่ในถุงกระดาษ ร้านเดียว
ดีดูได้หรอ
โอ้กินมันเบิร์ดสะ
ซื้อบ่ดีดู
ค่ะกินจนมาเบิร์ดแล้วก็เอาไม่ห้อง
อ๋อที่บอกว่าไงการบอกว่ายังมา
มีพอหักกับมีพอหักพวง
พอพวงดีกว่า
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
พอพวงครับ
ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ดูใคร
ตากีที่ดูอยู่